ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมก็ จะพาทุกคนไปดูนะครับ ไปดู กิจกรรมของแคนเรานะครับผมว่าจะเป็น ชาย2หญิง2นะครับผม ก็ทีมผู้ชายก็จะมี ที่ปรึกษาต้นแล้วก็ที่ปรึกษาของจานะครับผม ส่วนผู้หญิงก็จะมีน้องพลอยและน้องสอน เราไม่รอช้ากันครับผมไปดูกันเลยครับเดี๋ยว ผมเป็นคนพากให้เองครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมไปชมกันเลย นี่ก็เป็นฝ่ายของผู้หญิงนะครับก็จะมีน้องสอนน้องพลอยนะครับผม ส่วนฝั่งผู้ชายนะครับ ส่วนฝั่งผู้ชายก็จะมีต้นมีจานะครับผม เป็นที่ปรึกษาทั้งคู่นะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเราด้วยนะครับผม ครั้งนี้ผมก็จะมาพากย์ในคลิปนี้นะครับให้ทุกคนดู ไปด้วยกันนะครับผม ไปชมกันเลยครับผมมาดูกัน เกมแรกนะครับผม โอเคอยู่นะครับยังสูสีอยู่เอายังไงเอ่ย จาตั้งไอวอลครับยิงตั้งไอวอลยิงตั้งไอวอล ในจังหวะที่จากำลังวิ่งไปนั้น ฝั่งผู้หญิงก็มันจะดัก อยู่เหมือนกันนะครับผม มาดูกันเอายังไงต่อตอนนี้น้องสอนวิ่งเข้าไปครับ น่าจะเจอกับจานะนั่นไงเจอกับจาครับจังหวะนี้ยิงขึ้นไปตั้งไอวอล จาอยู่หรือไม่จาออกมาหรือเปล่าน้องสอนยิงเข้าไปครับนัดนี้พลาดไปครับผม เอายังไงเอายังไง จาวิ่งมาครับยิงไปหรือเปล่ายิงไปครับแต่ช้าไปหน่อยเขาตั้งไอวอลไว้ก่อนน้องสอน ยิงขู่ไว้ก่อนเลยครับตอนนี้เอายังไงครับฝั่งผู้ชายและฝั่งผู้หญิงนะครับนะ ตอนนี้จาก็ ดักน้องสอนอยู่เหมือนกันนะครับผมรู้สึกว่าน้องสอนจะล้มไปนะ จังหวะนี้โดนต้นยิงเข้ามานะครับผมโดนต้นมาทางด้านขวามือ เหลือน้องพลอยเพียงแค่คนเดียวนะครับที่เป็นผู้หญิงนะ ในเกมแรกจะเป็นฝั่งชายหรือฝั่งหญิงกันแน่ ฝั่งผู้หญิงก็มีเพียงแค่คนเดียวนั่นก็คือน้องพลอยนะครับ เป็นปืนดีเซทั้งคู่น้องจายิงเข้าไปครับน้องพลอย ยิงเข้า น้องพลอยยิงตัวเข้าไปโดนไปตัว ตอนนี้ก็ น้องสอนก็ ตายไปเรียบร้อยละเสียชีวิตตอนนี้ก็จาล้มไปแล้วเหลือต้นครับต้นโดนยิงไป1 เม็ดเอายังไงเอ่ย ตั้งไอ้วอครับน้องพลอยวิ่งไปด้านหลังครับเข้าไปในบ้านหรือเปล่า เข้าไปครับผมตอนนี้ต้นก็รออยู่ครับผมเข้าไปในบ้านเหมือนกันนะครับเจอกันหรือเจอมาน้องสอนไอ้น้องพลอยยิงไปก่อนนะครับผมในจังหวะนี้ต้นโดดออกมาครับน้องพลอยจะยิงหรือเปล่าต้นยิงไปลากหัวพลาดไปโดนน้องพลอยยิงหัวเรียบร้อยครับผมในเกมนี้เป็นฝ่ายของน้องพลอยชนะนะครับผม มาดูต่อในเกมที่2ของเรานะครับผม ในเกมที่2ของเราก็ ตอนนี้น้องพลอยของเราก็มี Desert นะซื้อ Desert เอาลูกซองกลับมาเหมือนกันครับผม ก็มีการแบ่งปันของให้ด้วยนะครับ ส่วนน้องสอนของเราก็มีลูกซองเหมือนกันนะครับ ฝั่งต้นเป็น Desert นะครับ ส่วนจาจะเป็นลูกซองนะ คนนี้เลยครับจา วิ่งไปเป็นหมัดเพลิงนะครับ ต้นยิงขู่ไว้แล้วตั้ง ice wall ครับ น้องพลอยก็วิ่งไปด้านซ้าย น้องสอนก็ตามติดไปกับน้องพลอยเหมือนกันนะครับผม จังหวะนี้น้องสอนเจอใครหรือเปล่า โดดตั้ง ice wall โดดตั้ง ice wall โดดตั้ง ice wall แล้วก็โดดตั้ง ice wall ไม่มีใครออกมาครับผม จังหวะนี้มีฝั่งผู้ชายยิงปืนขู่มาไว้เรื่อยๆนะครับผม ต้นก็ตั้ง ice wall เหมือนปิดตัวเองไว้ น่าจะทำอะไรหรือเปล่า จาก็ยิงมาตั้ง ice wall เขาโดนไป1เม็ดครับผม ตอนนี้น้องสอนโดนจายิงไปแล้ว1เม็ดเอายังไงเอ่ย น้องสอนจะทำยังไง จาโดดขึ้นไปด้านซ้ายโดนน้องสอนยิงเข้ามา2เม็ดครับผมแต่ไม่เป็นไรเลือดเหลือ47ครับผมพันยานะครับ ตอนนี้พันยาใช้ ice wall ล้อมรอบตัวเองไว้ โดดออกมายิงพลาดไปโดนน้องสอนยิงมาก็พลาดเหมือนกันนะครับจาได้เอา ice wall ตั้งครับผมโดดออกไปครับผม จังหวะนี้เอายังไงโดดติด ice wall เหมือนกันโดดล้อมไปด้านขวาครับผมหันมาไม่เจอน้องสอนเอา น้องสอนก็ตั้ง ice wall เช่นเดียวกัน ต่างคนต่างตั้งครับ ตอนนี้ปิดไปแล้วครับเข้าไม่ได้ครับผม ฝั่งน้องสอนอ้าวน้องสอนล้มไปแล้วน่าจะโดนใครยิงหรือเปล่า น่าจะโดนต้นยิงไปนะ ตอนนี้เหลือน้องพลอยนะ น้องพลอยและ จะน้องพลอยและ ต้นและจ่านะครับผม เอายังไงครับผม จาโดดมาครับจาโดดด้านซ้ายมาน้องพลอยยิงไปครับโดนต้นเก็บไปใน จังหวะนี้ เนื่องจากเหลือ1-2นะ ค่อนข้างที่จะเล่นยากอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ก็1-1ครับผม สกอร์ก็อยู่ที่ ต้นเก็บไป3 kill นะครับ ส่วนน้องพลอยเก็บไป2 kill นะ น้องสอนเก็บไป0จ่าเก็บไป0นะครับผม มาดูเกมต่อนะครับ ต่อเกมต่อมาไม่ใช่เกมยิงปืนดิ มาดูต่อในเกมที่3ของเรานะครับผม ในจังหวะนี้ก็ เป็น MP5 นะครับ MP5 นั่นเอง เป็นของน้องพลอยนะครับ ตอนนี้ น้องพลอยวิ่งไปด้านซ้ายของบ้านนะครับผม ส่วนจ่าเฉยเป็นลูกไม่ใช่ส่วนจ่านี่เป็นปืนลูกซอง2กระบอกนะครับ ต้นก็เป็น Desert ปืนเดียวกระบอกเดียวโดนยิงไปครับเรียบร้อยในจังหวะนี้น่าจะโดนน้องสอนยิงกลับมาหรือเปล่า จะตั้ง ice wall ปิดและชุบขึ้นไปครับผม จังหวะนี้ต้นรอดนะ เขาโดนน้องพลอยยิงนะไม่ใช่น้องสอนยิงนะครับ คนนี้น้องพลอยนะครับ ตอนนี้ก็จะล้อมมาด้านขวายิงไปเหมือนกันไหมไม่โดนนะครับโดดมาด้านซ้ายครับผม ตั้ง ice wall กักไว้ จามายิงเข้าหัวเต็มๆไปเรียบร้อยในจังหวะนี้คือคมมาก เป็น จังหวะที่สวยมากนะเข้าหัวทุกเม็ดเลยบอกเลยเหลือต้นเพียงแค่คนเดียวตอนนี้น้องสอน พันยาอยู่ครับผมตั้งไอ้วอกักไว้ต้นจะทำยังไงเอ่ย ต้นทำไงรู้สึก โดนท้อแท้ยิงไปนะครับนั่นก็คือน้องพลอยของเรานั่นเอง ตอนนี้ฝั่งผู้หญิงก็นำไปอยู่ที่2-1นะครับผม เป็นฝั่งของท้อแท้นะครับคือน้องพลอยนั่นเองนะครับ น้องพลอยเก็บไปได้แล้ว4คิวนะครับตอนนี้ ส่วนต้นเก็บไป3คิวเช่นเคยครับผมยังไม่ได้ต้นตอนนี้ต้นเล่นลูกซองแล้วครับผมเขาไม่เล่น Desert ละ ไอ้วอลเขารู้สึกว่าจะมีเยอะนะเนี่ย มีการยิงขู่ไว้ก่อนเลยครับซ้อมปืน ปืนตัน ตอนนี้ก็มาดูน้องสอนของเราครับก็ยืนนิ่งๆอยู่ ฝั่งของต้นก็ยิงตั้งไอ้วอยิงตั้งไอ้วอเขาจะเข้าไปบวกกับใครเอ่ย ในจังหวะนี้ เอายังไง ต้นจะยิงตั้งไอ้วอครับมีคนหรือเปล่า ส่วนฝั่งจ้าน่าจะเจอคนนะครับน้องพลอยครับพลอยยิงได้หรือเปล่าเลือดเหลือแค่ครึ่งเดียวตั้งไอ้วอไปจังหวะนี้จ้าเข้ามาหรือเปล่าเข้ามาน้องพลอยยิง ไม่ทันครับผมโดนจายิงไปครับเรียบร้อยในจังหวะนี้ของเขา โดนจาเก็บไปจาแล้วจาก็ตั้งไอ้วอรู้สึกเหมือนจะกวนนะครับนะ ตอนนี้เหลือเพียงแค่น้องสอนเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเขาจะทำได้หรือเปล่ายิงจาเข้าไป1เม็ดครับผมจาตั้งไอ้วอกักไว้น้องสอนทำยังไงโดดไปด้านซ้ายยิงไปไม่โดนครับโดนไอ้วอขังเลยครับตอนนี้ รู้สึกมันจะติดบั๊กหรือเปล่า ยิงไอ้วอออกไปครับต้นอยู่ด้านนอกครับต้นยิงไปโดนจาปิดไอ้วอไว้ก่อน ตอนนี้2-1แล้วน้องสอนของเราจะทำยังไงเอ่ยวิ่งไปแล้วครับจังหวะนี้ค่อนข้างที่จะหลบยากนะตอนนี้ยืนนิ่งนะ คิดอะไรไม่ออก น้องสอนของเราโดดไปครับไปด้านนะครับ เอายังไงเอ่ยตั้งไอ้วอไปด้านปิดไว้แต่ปิดไม่ได้ครับผมต้นเข้ามาต้นมาต่อยครับต้นต่อยอย่างเดียวต้นต่อยอย่างเดียวครับต่อยต่อยแล้วก็ต่อยครับน้องสอนคิดไม่ออกเลยจังหวะนี้โดน2-1นะครับเรียบร้อยครับโดนต้นต่อยไปในหมัดนี้ครับผม เกมนี้เป็นฝั่งผู้ชายได้นะครับก็เป็นสกอร์อยู่ที่2-2นะครับผม มาดูเกมที่5ของเรานะครับเป็นเกมที่5ของเรา ส่วนต้นก็จะเป็นลูกซองนะครับส่วนฝ่ายหญิงก็จะมีลูกซองและMP5 นะครับ MP5 นั่นเองนะ เกมที่5ของเราใครจะเป็นฝ่ายได้กันแน่มาดูกันนะครับผม ในเกมนี้ของเรา น้องพลอย ไปด้านซ้ายของนะครับไปด้านซ้ายมือ ต้นมา ต้นก็มาครับผมรู้สึกว่าจะยิงแล้วตั้งไอ้วอซื้อลูกซองไว้น้องจายิงไปครับตอนนี้จายิงน้องพลอยไป ยิงไปครับไม่โดนครับจังหวะนี้เป็นเอ็ม มีลูกซองควงแล้วก็ปืนโดนหัวไป30ครับผมจาก็มีลูกซองควงและMP40 นะครับผมตอนนี้วงบีบน้องพลอยน้องพลอยค่อนข้างที่จะเล่นยากในจังหวะนี้ เรียบร้อยไปหรือเปล่าหรือเปล่าจาตั้งไอ้วอจายิงมาครับผมตอนนี้น้องพลอยเอายังไงยิงกลับไปอีกครั้งนึงจายิงกลับมาครับโดดไปอย่างนี้จายิงเรียบร้อยครับผมน้องพลอยของเราล้มไปครับเลือดจาเหลือเพียงแค่17นั่นเอง ก็เสร็จของฝั่งจาไปนะครับผู้ชายยิงไปนะครับ
First blood.
ตอนนี้เหลือเพียงแค่น้องสอนนะครับน้องสอนทำยังไงเอ่ย ตอนนี้น่าจะเจอกับต้นยิงหัวต้นไปเรียบร้อยครับในจังหวะนี้สวยมากเขาทำไปได้แล้วนะครับ เอาจายิงมาครับตั้งไอ้วอลหรือเปล่าตั้งไว้โอเคตั้งไว้ครับตอนนี้พันยาก่อน แล้วก็ซ้ำต้นต่อเลยครับซ้ำไปเลยครับซ้ำไปเลย ซ้ำไม่โดนซ้ำไปเลยครับซ้ำ นั่นแหละครับผมเรียบร้อย เอายังไงเอ่ยตอนนี้เหลือ1 ต่อ 1นะครับ ชายและหญิงนะครับจากับน้องสอนนะครับเอายังไงเอ่ยจาโดดลงมาด้านล่างครับดักน้องสอนครับผมโดดออกไปแล้วตั้งไอ้วอครับจังหวะนี้เขาจะเข้าไปยิงหรือเปล่ารู้สึกว่าเขาจะเข้าไปจริงๆนะครับ จาตั้งไอ้วอครับผมจังหวะนี้ดูแววว่าศัตรูอยู่ตรงไหนเอ่ย จับลูกซองออกมาโดดไปครับโดดไปยิงไปครับพลาดไปนะครับไม่โดนนะครับผมตอนนี้ ศัตรูก็ค่อนข้างที่จะ จำตำแหน่งได้ครับจาตั้งไอ้วอครับจังหวะนี้ เอายังไงเอ่ย จาดักนะครับจาดัก น้องสอนมาครับจายิงพลาดไปครับไม่โดนครับผมจังหวะนี้โดนหัวไปอีกครับ58 58นะครับผมตอนนี้วงบีบมาแล้วจาอยู่นอกวงด้วย น้องสอนอยู่ในวงนะครับจาน่าจะโดนวงบีบตายไปที่เรียบร้อยครับน้องสอนของเราเป็นฝ่ายชนะของเรามอบดอกไม้ให้อีกหนึ่งทีนะครับเต้นด้วยนะครับในจังหวะนี้ มาดูในเกมที่ 6ของเรานะครับผมตอนนี้ก็ฝั่งผู้หญิงของเราก็นำไปแล้ว สกอร์อยู่ที่3-2นะครับผม มาดูต่อว่าผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิงหรือผู้ชายจะเป็นฝ่ายชนะนะครับผมในแคนของเรานะครับแคน T2Y Channel เอ้ยไม่ใช่นี่มันชื่อช่องละแคน T2Y ของเรานะครับผม ตอนนี้ก็ไม่ได้มาโปรโมทหรอกครับพวกใครอยากเข้าก็เม้นมาได้นะครับแล้วทักผมไปแล้วพิมพ์ว่า206นะครับ ทักผมไปพี่ผมขอเข้าแคนด้วย แล้วก็บอกว่ามาจาก206เดี๋ยวผมรับนะครับ ในจังหวะนี้ก็น้องสอนของเราอยู่ในบ้านนะครับรู้สึกเหมือนจะเอาไอ้วอลกันในบ้านไว้หมดเลยนะครับผม ส่วนน้องพลอยของเราโดนใครยิงมาไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้ต้องพันยาไปก่อนจาวิ่งขึ้นบ้านมาแล้วครับผมจาวิ่งขึ้นบ้านมาออกไปด้านหน้าระเบียงไอ้หน้าระเบียงนะหน้าระเบียง นั่นแหละ ตอนนี้ก็ น้องสอนของเราก็น่าจะอยู่ในบ้านนะ จะออกขึ้นมาครับไม่เจอใครเลยบอกเลยในจังหวะนี้เอายังไงครับ เขาจะโดดลงไปหรือเปล่าโดดลงไปเรียบร้อยครับผมตอนนี้เจอน้องสอนหรือเปล่า โดดออกมาด้านซ้ายมีคนไม่มีคนอยู่นะมีคนอยู่นะน่าจะเป็นน้อง พลอยนะจาน่าจะเจอน้องพลอย น้องพลอยโดนไปอีก45ครับผมตอนนี้จาจะทำไงเอ่ย น้องพลอยของเราก็ตั้งไอวอลเช่นเดียวกันครับจาเข้ามานะจาเข้ามาเรียบร้อยครับยิงไปครับในจังหวะนี้เจ็บหนักเหมือนกันนะครับผมจาโดดออกไปน่าจะโดนน้องสอนยิงเข้าไปนะครับจังหวะนี้ล้มหรือเปล่าจาล้มไปเรียบร้อยนะแล้วนะครับผมตอนนี้ซ้ำไปที่เรียบร้อยเป็นฝ่ายของน้องสอนของเราเป็นเก็บไปนะครับผมตอนนี้เหลือเพียงแค่ต้นคนเดียวนะครับผมเอาไงต้นยิงขึ้นไปครับยิงหัวเข้าไปครับจังหวะนี้น้องพลอยของเราเป็นฝ่ายล้มนะครับผม น้องพลอยของเราล้มไปแล้วน้องสอนน่าจะเข้ามาชุบได้ด้วยนะครับจังหวะนี้ต้นก็น่าจะเสียเปรียบอย่างมากโดน2-1นะครับโดน MP5 ยิงเข้าไปต้นทำยังไงเอ่ย ต้นเอายังไงเอ่ยพันยาก่อนพันยาก่อนในจังหวะนี้ โดดไปด้านซ้ายหรือเปล่าโดดไปด้านซ้ายโดดไปยิงพลาดเรียบร้อยครับโดนฝ่ายผู้หญิงเก็บไปนะครับเป็นฝ่ายของน้องสอนของเราแล้วเขาก็เต้น ให้ด้วยนะครับผม มาดูกันในเกมที่เท่าไหร่กันหนอเกมที่7ใช่ปะ เกมที่8สิเป็นเกมที่8ของเรานะครับไอเกม ถูกแล้วถูกแล้ว เป็นเกมที่7นะครับขออภัย จาก็มีเต้นด้วยนะครับนะตีลังกามีบ๊ายบายด้วย บ๊ายบายนี่บ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบายที่แบบว่าจะโดนแพ้ผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าบ๊ายบายเนี่ย ตอนนี้น้องสอนของเราก็มี ลูกซองควงแล้วก็ MP40 นะครับผม ตั้งไอวอลเหมือนกันมีจานะครับจาอยู่ด้านขวามือเอายังไงเอ่ย จาอยู่ด้านหน้าเอง น้องสอนก็ยิงไปครับโดนไปเหมือนกันนะครับ55ไม่รู้ว่ากี่นัดนะโดนเยอะไปเหมือนกันครับผม เอายังไงครับจังหวะนี้โดดออกไปยิงหรือเปล่าจาตั้งไอวอลไปก่อนนะครับผมจาโดดออกมาครับยิงพลาดไปโดนน้องสอนยิงกลับไปมันโดนเต็มๆเลยนะครับในเม็ดนี้ เอาน้องสอนโดนยิงกลับมาครับเอายังไงเอาตอนนี้โดนกันหมดแล้วครับโดนกันหมดแล้ว น้องสอนตั้งไอวอล ล้อมตัวเองไว้เอาจานอนทำไมเอาจายิงขาเข้าไปครับจังหวะนี้น้อง สอนของเราขาหักเลย เดี๋ยวน้องพลอยของเราเพียงแค่คนเดียวนะครับเอ้า น้องพลอยน่าจะเก็บต้นไปแล้วนะครับผมไม่ได้ดู ตอนนี้เหลือแค่เพียงแค่จากับน้องพลอยเท่านั้นนะครับผมเอายังไงเอ่ยเหลือเพียงแค่สองคนเท่านั้นนะครับตอนนี้ก็สกอร์อยู่ที่2-4นะครับผู้หญิงได้4นะครับผู้ชายได้2นะครับเอายังไงจาตั้งไอวอลเพื่อเข้าไปในโกดังนะครับน้องพลอยก็ดักเหมือนกันนะครับจาทำยังไง จามาเหมือนมาด้านซ้ายใช่ไหม มาด้านซ้ายหรือเปล่า ไม่มานะครับอยู่ด้านหน้ามาด้านขวาแทนนะครับ ยิงไปครับจังหวะนี้จะเอายังไงตั้งไอวอลกลับมาเหมือนกันครับ โดดออกมา เลือดลดไปเยอะเหมือนกันนะครับผม จาจะเข้ามาหรือเปล่าตอนนี้ต้องพันยาไว้ก่อนนะครับเลือดเต็มนี่ได้เปรียบนะครับวงเหลือเล็กๆจาตั้งไอ้วอลมันจะปิดขังไว้นะครับนะ ขังไว้ จามาหลบนะครับยิงเข้าไปไม่เข้าหัวนะครับอัดตัวไปเต็มจาโดนยิงมาเลือดเหลือเป็นแค่50ครับน้องพลอยโดดออกมาเอายังไงเอ่ยจา ขังตัวเองไว้นะครับผมน้องพลอยจะทำยังไงโดดไปด้านข้าง ร้อยครับจังหวะนี้ใน ช่องแคบนะครับผม ก็เก็บไปที่5-2แล้วนะครับผม มาดูกันต่อนะ รู้สึกว่าผมเนี่ยน่าจะลิ้นพันกันไปแล้วนะครับนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็เป็นการที่ผมพากย์มา เป็นคลิปแรกนะครับผม ก็ คนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดอะไรกันหน่อยนะครับอาจจะนั่งร้องไห้นะครับตอนนี้โอ้โหโดนผู้หญิงเก็บไว้แล้วครับ5คิว ไม่ใช่5เกม ผมได้แค่2เกมเอง เอายังไงครับน้องพลอยและน้องสอนไปด้วยกันนะในจังหวะนี้ จะเป็นเล่นสไนนะครับผมเป็นสไน2กระบอกสับยิงสับยิงครับสับยิงสับยิงอย่างเดียวตอนนี้ก็ยิงไอ้วอลไปเรื่อยๆครับยิงไอ้วอลไปเรื่อยๆเอายังไงเอ่ย เอาน้องพลอยโดนไปครับโอ้โหจะเลือดเหลือแค่12เองเท่านั้นถ้าโดนอีกเม็ดเดียวถือว่าล้มทันทีเลยนะครับเนี่ย น้องพลอยของเราทำยังไงเอ่ย ตอนนี้ก็ต้องพันยาไว้ก่อนน้องพลอยน้องสอนพันยาครับเลือดก็เหลือแบบไม่เยอะเหมือนกันนะ เอายังไงต้นเข้ามาครับยิงครับยิงไม่ออกครับปืนตันนะครับยิงไม่ออก เมื่อกี้เหมือนเขาจะยิงลากหัวแต่กดไม่โดนปุ่มยิงนะครับผม เอายังไงเอ่ย มาดูกันครับนัดที่2เขายิงไม่ออกอีกครับผม รู้สึกว่าน้องพลอยของเราจะมีของดีนะครับต้นยิงปืนไม่ออกเหมือนกันครับนัดนี้ยิงออกแต่ไม่โดนนะครับผม เอายังไงเอ่ย ต้นตั้งไอ้วอครับอยู่ด้านนอกเหมือนกันตอนนี้โดดเอาไม่โดดไม่โดดโดดไม่โดดน้องพลอยกับต้นเอาน้องพลอยโดนจายิงไปนะครับเป็นสไน2กระบอกนะครับสับยิงสับยิงนะ โดนสไนเก็บไปครับผมตอนนี้เหลือเพียงแค่น้องสอนเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น น้องสอนจะทำยังไงเอ่ยมีสไนและมีปืนชาร์จด้วย น้องสอนยิงหรือเปล่ายิงไปครับต้นตั้งไอ้วอลกับตัวเองไว้น้องสอนยิงไปยิงไปยิงไปแล้วก็ยิงไปกันนะครับตอนนี้ต้นก็ล้มไปเรียบร้อยครับ ใส่ลูกแล้วซ้ำเลยครับผม ตอนนี้เหลือเพียงแค่1-1ครับผมเอายังไงเอ่ย เหลือ1-1เท่านั้นเอง ยาก็สับยิงสับยิงอย่างเดียวเลยนะครับผม วงก็บีบมาน้องสอนของเราก็โดนไป150เหมือนกันนะครับจาวิ่งเข้ามาครับเลือดเหลือน้อยมากเหลือเพียงแค่11เอง แต่ถ้าโดนเยอะกว่านี้นี่น่าจะเจ็บหนักครับตั้งไอ้วอลกักไว้ จานั้นเล่นสไนอยู่นะครับผมตั้งไอ้วอลเหมือนกัน จะทำยังไงเอ่ย ตั้งไอ้วอลครับจาจะมาด้านขวาหรือเปล่ามาเหมือนกันครับแต่ตั้งไอ้วอลไว้ก่อนนะ เข้ามาหรือเปล่าเขาจะเข้ามาในวงหรือเปล่า จะล้อมมาด้านหลังนะครับเรียบร้อยครับตายทั้งคู่นะครับแต่เป็นฝ่ายของผู้ชายได้นะครับผมในตอนนี้ มาดูต่อในเกมที่9ของเรานะครับผม เกมที่9เวลาตายพร้อมกันแล้วมันก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องกดเปลี่ยนคนดู แล้วมันจะไม่ค้าง ตอนนี้ก็อยู่ที่แมปของหอนาฬิกานะครับเป็นเกมที่9ของเรานะครับผม เป็นเกมที่9สกอร์ของแต่ละฝ่ายก็ ของจาและของต้นนี่ก็ได้4 kill นะครับผม ส่วนฝั่งผู้หญิงก็จะมี น้องพลอยน้องสอนน้องพลอยก็จะได้5 kill น้องสอนได้4 kill นะครับผม ตอนนี้น้องสอนของเราก็ตั้ง ice wall ไว้นะครับส่วนน้องพลอยของเรา รู้สึกว่าจะล้อมไปด้านหลังนะครับผม มาดูฝั่งผู้ชายครับผู้ชายส่วนต้นก็จะไปดูที่บันไดด้านขวาส่วนจาดูบันไดด้านซ้ายนะครับผม เขาจะเจอหรือไม่นะครับต้นออกมาครับด้านล่างครับน้อง พลอยเดินตรงไปหาต้นเดิน <laughs> ขออภัยครับเดินลงไปหาต้นเหมือนกันนะครับตอนนี้น้องสอนยิงต้นไปแล้วครับ เอายังไงเอ่ย รู้สึกว่าน้องสอนโดนจายิงมานะครับในจังหวะนี้น้องสอนโดนจารู้สึกว่าจะเล่นยากมากนะครับเอาจายิงมาโดนไป37นะครับ รู้สึกว่าจะเสียเปรียบอย่างมากเลยตอนนี้จาอยู่ด้านบนนะครับถ้าวงบีบมาคือจาได้เปรียบครับตอนนี้น้องพลอยก็ขึ้นมาครับ ขึ้นมาจะยิงกับจานะครับน้องพลอยมี MP5 นะครับยิงไปครับตอนนี้ไม่โดนครับ เอายังไงเอ่ยไม่โดนอีกแล้วครับผม จามีลูกซองนะครับเอายังไงเอ่ย ตอนนี้ ตั้งไอ้วอลเพื่อลงไปนะครับต้นอยู่ด้านหลังต้นมา ครับผมเอายังไงเอ่ย น้องสอนของเราโดนยิงครับตอนนี้ล้มไปที่เรียบร้อยครับผม เหลือต้นครับต้นโดนยิงไปครับผมรู้สึกว่าน้องพลอยจะเสียเปรียบมากในจังหวะนี้ถ้าขึ้นไปจาน่าจะยิงไปนะครับเรียบร้อยครับโดนต้นยิงไปในลูกซองนะครับ2นัดเลยนะครับอัดตัว สกอร์อยู่ที่4-5แล้วนะครับผม มาดูเกมที่10ของเรานะครับเป็นเกมที่10นะ ดูเกมที่10ของเราว่าใครจะเป็นฝ่ายได้กันแน่ ต้นนี่ซื้อสไนนะครับสไนและลูกซองนะครับตอนนี้เขาทิ้งกระสุนไปหมดเลย มีการยิงขู่ด้วยนะครับส่วนน้องพลอยของเราก็มีMP5 นะครับผม แล้วก็น้องสอนของเราก็มีลูกซองนะครับผม จายิงเข้าไปนะครับน่าจะโดนใครเอ่ยน่าจะโดนน้องสอนหรือเปล่า โดนหัวไปเยอะเหมือนกันนะครับโอ้โหหมวกเหลือนิดเดียวเองนะครับของน้องสอนของเรา ตอนนี้เจอกระจานะครับน้องสอนของเราเจอกระจาทำยังไงเอ่ย เอายังไงเอายังไง รู้สึกว่าโดนต้นยิงมานะครับโดนสไนของต้นยิงมา เขาจะรอดหรือเปล่าตอนนี้โดนปิดล้อมหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น จาหรือเป็นต้นนะครับ ตอนนี้ลงมาเรียบร้อยครับจ่าเข้ามาเก็บคิวในจังหวะนี้ครับผมเหลือเพียงแค่น้องพลอย คนเดียวเท่านั้นนะครับน้องพลอยก็จะมี ลูกซองแล้วก็ ต้นเป็น AK หรือเปล่าน่าจะ AK นะครับ ยิงไปครับโดนไปครับแต่โดนไม่หนักเท่าไหร่ ตอนนี้2-1แล้วนะครับผม2-1อ้าว ไม่รู้ว่าฝั่งผู้ชายนี่หายไปไหนคนนึงนะต้นเป็นไรไม่รู้นะ ต้นตายใช่งั้น น่าจะโดนยิงไปแล้วหรือเปล่านะผมก็ดูไม่ค่อย ตอนนี้จ่าโดนยิงนะครับต่างคนต่างแลกกันครับจ่ายิงพลาดไปโดนเรียบร้อยครับผมน้องพลอยเก็บไป3ศพเลยครับตอนนี้ 6-4นะครับฝ่ายผู้หญิงก็เหลือแค่เกมเดียวเท่านั้นก็จะชนะนะครับผม มาดูของฝั่งผู้ชายกันนะครับผู้ชายเราก็ซื้อ ปืนกันต่างๆนานาจานี่ซื้อMP0 ไม่ใช่ MP40 น้องพลอยของเราก็มี AK แล้วก็ AK แล้วอะไรนะ AK แล้วก็ MP5 นะครับส่วนน้องสอนเราก็ MP0 แล้วก็ลูกซองนะครับผม ฝั่งต้นและจาไปด้วยกันเลยนะครับผม เอายังไงเอ่ย จังหวะนี้ต้นกับจาบุกอย่างเดียวเลยครับ รู้สึกว่าเขาจะบุกเข้าไปอย่างเดียวครับ ตั้งไอวอยืนยิ้มแฉ่งเลยอ่ะ ยิงขู่ไปก่อนครับน่าจะอยู่ในบ้านหรือเปล่าฝั่งผู้หญิง จากับต้นอยู่ด้วยกันเลยนะครับจังหวะนี้ น้องพลอยอยู่บนหลังคานะครับผมบนหลังคาน้องสอนก็อยู่บนหลังคา น้องพลอยยิงเข้าไปไม่โดนครับจังหวะนี้เอายังไงเอ่ย มาดูกันในเกมนี้ว่าใครจะเป็นฝ่ายได้นะครับ โดนยิงมาเจ็บเหมือนกันนะครับเลือดเหลือเพียงแค่54เองเท่านั้น มันจะยิงมาก็ค่อนข้างที่จะคมเหมือนกันนะครับตอนนี้น้องสอนของเราก็โดดเข้ามาในบ้านเหมือนกันนะครับ ส่วนต้นก็ดักไปครับ ต้นยิงไปครับน่าจะ ตอนนี้รู้สึกเหมือนน้องพลอยจะโดดออกมาด้านล่างนะครับ เอายังไงหนอ นั่นไงครับโดดลงมาแล้วครับโดดลงมาด้านล่างนะครับตอนนี้ต้นกับน้องพลอยประชันกันครับผม ตอนนี้น้องพลอยของเราก็เจอกับต้นต้นจะเอายังไงครับน้องต้นโดนยิงมา1 เม็ดครับ น้องพลอยของเราบุกมาเรื่อยๆครับผมต้นยิงไปพลาดครับผมไม่มีคนยิงไป เรียบร้อยครับเก็บไปเป็น แรกนะครับ เหลือเพียงแค่น้องสอนของเรานะครับตอนนี้2-1นะครับเอายังไงหนอ น้องสอนของเราตั้งไอ้วอลครับปิดไว้เลยครับ ยิงจาไหมยิงไปครับโดนลูกซองแต่โดนต้นยิงกลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะเป็นการที่แบบเลลูกซองนี่ค่อนข้างที่จะช้านะ ถ้าเป็น MP40 ก็น่าจะได้อยู่นะครับแต่ก็ เป็นการโดดเนาะ การโดดแล้วมันตั้งไอ้วอลไม่ค่อยได้ ค่อนข้างที่จะตั้งช้าหน่อยถ้าโดด ตะกี้ก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ถ้าเก็บต้นได้นี่ถือว่าเกมจบเลยนะครับตอนนี้5-6แล้ว ฝั่งต้นก็มีลูกซองแล้วก็ MP5 นะครับผม MP5 นั่นเอง ส่วนจาก็มีสไนและลูกซองนะครับผม ส่วนสองสาวก็มากลายเป็น เพลงที่มีงูออกมา เรื่อยๆเรื่อยๆมาเลียงเลียง ผมไม่ต่อแล้วกัน ไม่รู้ว่าสองสาวเขาจะทำกันยังไงนะครับผมตอนนี้เขามาอยู่ด้วยกันนะครับ รู้สึกเหมือนจะดักนะครับมีตั้งไอวอลด้วยนะครับเขาจะคิดอะไรกันเนาะ มีตั้งไอวอลปิดกันหมดเลยครับไม่มีช่องออกไม่มีช่องเข้าเลยนะครับ รู้สึกเหมือนว่าจะมีหน้าต่างบานเดียวเท่านั้นที่ฝั่งผู้ชายจะเข้ามาได้แล้วฝั่งผู้ชายจะเข้ามาหรือเปล่าส่วนต้นก็ยืนงงนะครับว่าทำไมผู้หญิงไม่ออกมานะครับโดดดึงๆครับตอนนี้จาก็โดดเหมือนกันครับต่างคนต่างโดดครับผมตอนนี้วอร์มร่างกายไหมครับให้กระปี้กระเป๋ากันหน่อย เดี๋ยวโดนยิงแล้วจะวิ่งไม่ออกนะครับมา ต้นก็บุกเข้าไปเหมือนกันนะครับหาคนเหมือนกันนะว่าสองสาวอยู่ตรงไหนกันเอ่ย ตอนนี้ สองสาวก็ค่อนข้างที่จะ ระวังตัวหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาปรึกษาหรือคุยอะไรกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มีเต้นด้วยนะครับฝั่งน้องสอนของเราก็เต้นด้วยนะเต้นยั่วเลยนะครับ ตอนนี้สองสาวก็ออกมาแล้วออกมาจากที่คุมขังเอาไม่ใช่ออกมาจากที่ขังตัวเอง ตอนนี้ก็มาขังตัวเองเหมือนเดิมนะครับผมขังตัวเองในหมู่บ้านนะครับต้นมองหารอบๆจะเจอหรือไม่ไม่เจอนะครับผมวิ่งต่อครับ วิ่งต่อไป เอายังไงครับเอาต้นเจอไอ้วอครับเอาจา ต้นกับจาน่าจะสื่อสารกันนะครับตอนนี้จาตั้งไอ้วอเข้าไปนะครับมันเหมือนจะดันออกหรือเปล่าแต่ก็ไม่ดันออกไม่ได้นะครับผม ตอนนี้ต้นเข้ามาต้นไม่อยู่นะครับสองสาวโดนสองสาวโดดออกไปนะครับผมเป็นข้างบ้านนะครับไม่มีคนครับรู้สึกว่า ยิงมานะครับน้องสอนจะบวกได้หรือเปล่าเอายังไงเนาะ น้องสอนโดนยิงนะครับผมแต่เรียบร้อยครับผมโดนฝั่งของจายิงมานะครับ มีจิ้มใจด้วยนะครับนะ จิ้มใจสีชมพูด้วยนะครับ มาดูกันนะครับในเกมสุดท้ายท้ายสุดนะครับผม เกมสุดท้ายท้ายสุดของผมแล้วไม่ใช่ของผมสิของฝั่งชายและฝั่งหญิงนะครับในเกมนี้ มาดูกันนะครับสกอร์ของจาอยู่ที่8 kill นะครับของต้นอยู่ที่7 kill ของน้องพลอยอยู่ที่7 kill ของน้องสอนอยู่ที่4 kill นะครับ เป็นเกมสุดท้ายนะแล้วนะครับผมว่าฝั่งผู้ชายหรือฝั่งผู้หญิงจะได้นะครับ มาดูกันนะครับ นานๆก็ได้มาดูกันทีนะครับนานๆผมก็ได้มาพากย์ให้ทุกคนได้ชมนะครับ <laughs> มาดูกันต่อนะครับ เอายังไงเกมแรกต้นโดนยิงไปแล้วนะครับ เลือดเหรียญไม่ถึงครับผมอ้าวตอนนี้ทอสแจ็คของเราโดนยิงไปแล้วก็ น้องสอนของเราก็โดนฝั่งจาเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในเกมนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยเป็นฝั่งผู้ชายชนะนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราต่อไป